สวัสดีค่ะ พาชมของในสวนนะคะ นี่เลยค่ะ มีผึ้งน้อย มาอยู่ในต้น มะม่วงค่ะ นี่ มาแอบอยู่ตอนไหนเนาะ และนี่บุญล้อมกำลังปลูกถั่วนะคะ กำลังเกิดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม โปรดติดตามนะคะ นี่ก็ต้นมะม่วง ต้นมะละกอ ตรงนี้ก็ ใบบัวบก เนี่ยของเกิดเองนะคะ ธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็ กล้วยหอมทอง ปลูกตอน เดือนเมษาก็จะแคระแคระแกรนแกรนอยู่ แล้วก็นี่ค่ะหอม ไม่รู้ว่าหอมเขียวหรือหอมทองนะคะเนี่ย เพิ่งออกปลีปีนี้ กอนี้ออก3 ปลีเลยเนี่ยค่ะ งามงามค่ะ ตรงนี้ก็มีผึ้งน้อยมาอยู่ ก็นี่ค่ะ ต้นอะไรเพื่อนๆรู้จักไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะเพิ่งออกปลีเลยค่ะ กล้วยน้ำว้า ต้นงามงาม ทางโน้นก็ออกผลออกนี่แล้วนะคะนี่เลยค่ะ กล้วยน้ำว้า ควบคู่กับต้นน้อยหนา นี่ค่ะ โหระพางามงาม น้อยหน่ามะละกอ หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีของดีนะคะ อยากรู้ไหมคะของดีอะไรเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเห็ดปลวกเห็ดโคน นี่ดอกหนึ่งแล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง ส่วนตัวตรงนั้นก็ เหี่ยวแล้วนะคะเนี่ย ไม่เก็บ เอาไว้ให้เชื้อให้เป็นเชื้อ อันนี้ก็ต้น มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ ปลูกมาได้2 ปีแล้ว นี่เลยค่ะเขาเกิดกับ เห็ดปลวกเห็ดโคน ตรงนี้เปื่อยแล้วนะคะเนี่ย เกิดทีละดอกก็เลยเอาไปแกงไม่ได้ค่ะดอกหนึ่ง นี่ดอกเล็กๆดอกหนึ่งอีกค่ะ ไม่เก็บนะคะ ไว้ให้เป็นเชื้อ อู้นี่อีกค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม อู้ยนี่ค่ะนี่ค่ะ กำลังงาม เห็ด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  นี่เลยค่ะ ไม่เก็บนะคะ เอาไว้ให้เป็นเชื้อ นี่เลยค่ะดอกงามงาม ใครอย่ามาลักเด้อค่ะ จำได้ว่าซื้อเชื้อมา ใส่นะคะ ไม่นึกว่าเขาจะ เกิด มาจริงๆ แต่เกิดทีละดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ สระบุญล้อม สวน ในสระก็มีบัวแดง ผักบุ้ง อันนี้กล้วยหอมเขียวนะคะเนี่ย อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะคะเนี่ย ออกผลเกือบจะได้กินแล้ว เนี่ย ต้นหอมทอง นี่ก็ขาเหลือง ดูสิคะ นี่ก็อ้อย ต้นอ้อยดำ สมัยแต่ก่อน ก็เอาไปทำยาค่ะ ยาสมุนไพร นี่ค่ะ ต้นอ้อย งามงาม นี่เลยค่ะบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่า ข่าเหลืองนะคะ ดอกไม้งามงาม มะพร้าวน้ำหอม ปลูก4ต้น รอด1ต้น บรรยากาศรอบๆโคก ส่วนนู้นก็ต้นผักสาบค่ะ กำลังเกิดข้างล่างก็จะเป็นต้น มะนาว ตามด้วยหญ้าเนเปียนะคะ บรรยากาศรอบๆ คอกวัว นี่เลยค่ะ สงสัยจะหิวแล้ว4 โมงแล้ว หญ้าหวาน แต่ก่อนฮิตมากเดี๋ยวนี้ไม่ฮิตแล้ว เราจะชอบเนเปียมากกว่าค่ะ โอ้ลืมนี่เลยค่ะ กล้วยหอมเขียว ผลงามงามค่ะนี่ค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะคะแต่ผลงามงามค่ะ นี่เลย แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไม่ดูบรรยากาศข้าวเลยไปดูค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ นี่เลยค่ะข้าว ของบุญล้อม โอ้โหน้ำเยอะจัง เนี่ย น้ำเต็มเลย แปลงนี้ น้ำเยอะ นี่เลยค่ะข้าว <laughs> น้องวัวร้องอยากกินหญ้าแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ